สวัสดีค่ะ เมื่อก่อนนะ ป้าจะปวดหลังปวดเอว แต่พอนานวันเข้าปวดที่สะโพกอีกแล้วล้าวลงไปที่ขาเนี่ย จะลุกจะนั่งก็ลำบาก ยิ่งเวลานอนนะ จะปวดตึงที่หลังมากเลย จะพลิกตัวอย่างเงี้ยลำบาก รักษามานานละ มันเป็นเป็นหายหายอยู่เนี่ย แต่พอนานวันเข้านะ รู้สึกเลยว่าหัวน่ะเริ่มตึง ปวดร้าวเจ็บไปทั้งตัวเลย มันทรมานมากๆเลยนะ ทุกวันนี้อาการดีขึ้นได้ก็เพราะตัวนี้ค่ะ DRD Herb นาคาไคเซนเนี่ยมันอัดแน่นด้วยสมุนไพรทั้งหมดถึง สิบเก้า ชนิดเลยนะ เนี่ยมันช่วยแก้ปวดข้อปวดกระดูกสันหลัง บำรุงเลือด บำรุงเส้นประสาท ไขสันหลังและกล้ามเนื้อ ช่วยบำรุงประสาทให้แข็งแรง ช่วยคลายเส้นและลดอาการเจ็บปวดทุกอาการ ตอนนี้นะ เวลาป้าจะเดินนะรู้สึกว่าคล่องแคล่วขึ้น แล้วทั้งทั้งสะโพกทั้งเอวนะ ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานเหมือนก่อนละ หัวก็คลายความตึงลงด้วย และยังคลายความปวดเมื่อยทั่วร่างกายเลย เนี่ยป้าทานเพียงแค่วันละสองเม็ดเองนะ ยาหม่องเขียวนาคาคลายเส้นตัวนี้เนี่ยใช้นวด ตรงที่เราปวดนะคะ วันละสองถึงสามครั้ง เนี่ยทั้งนวดทั้งทานจะเห็นผลได้เร็วขึ้นและดีมาก ป้าบอกได้เลยว่ามันดีจริงๆ ป้ามีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำโปรทดลองทาน หนึ่งกระปุกในราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาท โปรทดลองทาน สองกระปุกราคา ห้าร้อยสิบเก้า บาท โปรทดลองทานทดลองนวดในราคา สามร้อยแปดสิบแปด บาท โปรเห็นผลต่อเนื่องขายดี ห้ากระปุก แถมยาหมองอีกหนึ่งกระปุกในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรนี้ขอแนะนำเลยค่ะ คุ้มมากจริงๆ โปรดีๆขนาดนี้รีบไปหาซื้อมาใช้กันเลยนะคะ